ว้าวเลยพระเอกช่องสามสร้างคฤหาสน์สุดหรูส่องเส้นทางความรวยไม่ธรรมดาจริงๆ ต้องขอปรบมือให้อย่างรัวๆเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่ม เพื่อนคณินที่ล่าสุดได้เก็บหอมรอมริบ เงินทั้งหมดที่มีสร้างบ้านหลังใหญ่สุดหรูเป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัว ณ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ล่าสุดเพื่อนคณินได้เผยภาพให้เห็นถึงความพร้อมของบ้านหลังใหญ่ จนถูกแซวว่านี่บ้านหรือคฤหาสน์ โดยถูกสร้างสำเร็จกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพร้อมแคปชั่นว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขอบคุณที่ดูแลลูกคนนี้อย่างดีเสมอครับ จากนั้นเพื่อนคณินยังได้พาดูอีกหนึ่งธุรกิจของครอบครัวที่หลายคนจะรู้ซึ่งก็คือเจ้าของปั๊มน้ำมันที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง และไม่มีเพียงเท่านี้ เพราะครอบครัวของเพื่อนคณินยังเป็นเจ้าของบริษัท ล้อพูนผล ไรมิวจำกัด ผู้ผลิตข้าวตราบัวชมพูและมีฟาร์มไก่ของตัวเองอีกด้วย